สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินลงทางเลยความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธี อีคิวละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดบาไม่มีได้ขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา เฮ้ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะเดย์นี้นะคะกับนะคะพลังทำสิ่งนี้ชีวิตดีๆแน่นอนค่ะ รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงิน
ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดบา ไม่มีได้ขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เย้ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตนะคะเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครู่หนึ่งนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่าว่ากันเลยค่ะเพจนี้ยังส่งต่อแบ่งปันดีๆค่ะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้ทุกๆท่านนะคะขออนุญาตเช็คภาพตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ เห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะกับนะคะทำสิ่งนี้ชีวิตดีๆแน่นอนเราก็เองก็เคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่บอกได้ว่านะคะเราเคยบอกกับเราเองหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่บอกว่าเฮ้ยการที่ฉันจะลุกขึ้นมาสำเร็จอะไรสักอย่างนั่นก็คือการที่ฉันต้องทำไมคะทำงานหนักๆหรือว่านะคะคือต้องทำงานหนักๆหรือว่าต้องใช้เวลาให้เพิ่มมากเพื่อที่เราจะได้หรือในสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อเราเรื่องรู้ความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่ทำงานแต่ว่าเราใส่แต่ความทำไมคะซีเรียสหรือว่าจริงใจในการลงมือทำทุกๆอย่าง เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าเฮ้ยอารมณ์หากฉันควบคุม อารมณ์อนาคตของฉันได้ไม่ว่าฉันจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จหรือนำพาการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือหากเรารู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตเพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินไหมคะว่าอะไรก็ตามที่เราพูดแล้วมันเพลินๆแล้วสิ่งที่เราพูดนั้นมันออกมานั่นคือจิตใต้สำนึกของเราเป็นคนสั่งและเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่เคยบอกตัวเองว่าเฮ้ยหากเหงื่อไม่ออกฉันคงไม่ได้เงินหรือว่าการที่ฉันจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการที่ฉันจะลุกขึ้นมาร่ำรวยหรือประสบผลสำเร็จฉันต้องทำงานหนักๆเราก็เองก็คือคนหนึ่งที่บอกกับจิตใต้สำนึกหรือสั่งให้ตัวเองเป็นแบบนั้นแต่เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าเฮ้ยการที่ทำไมคะคนที่เขาสำเร็จเขาไม่ได้ทำงานหนักๆหรือเขาไม่ได้ ทำ มันไม่จำเป็นต้องซีเรียสหรือจริงจังแต่การที่เราต้องทำทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความสนุกเบิกบานเพราะคีย์สำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั่นก็คือสนุกเบิกบานวันนี้หากการที่เราทำค่ะแล้วเราทำไมคะมีความอึดอัดหรือว่าเราก็คือคนหนึ่งที่ทำไมคะทำแล้วมันรู้สึกฝืนฝืนขืดขืดหรือเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำนั่นคือเราไปผิดทาง แต่เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรแล้วเราทำด้วยความรักกับการที่เราลงมือทำสิ่งนั้นย่อมสำเร็จและมันง่ายๆสบายๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำหรือชีวิตดีๆเมื่อเรารู้สิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นคีย์ในการใส่ภาษาให้กับตัวของเราหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงินหรือฉันต้องทำงานหนักๆเท่านั้นถึงฉันจะได้เงินเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน ภาษาคำพูดของเราใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการที่เราตอบหรือว่าให้จิตใต้สำนึกเราหรือใส่จิตใต้สำนึกเราไม่ว่าเฮ้ยอะไรฉันก็สำเร็จง่ายๆสบายๆเฮ้ยฉันสำเร็จแบบสปื๊ดสปาร์ตเฮ้ยฉันสำเร็จไวกว่าแสงเฮ้ยฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาตัวเองได้แต่ก่อนเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามหรือภาษาที่เราสั่งให้ตัวเองนั้นมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะภาพชัดเสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่านาขออนุญาตนะคะแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะขออนุญาตแชร์สักครึ่งนาทีค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะสวัสดีวันแห่งความรักนะคะ Happy Valentine Day สำหรับทุกๆคนค่ะนะคะ ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ
ซื้อมากี่บาทแล้วนี่ สองร้อยกี่บาท แต่ปีไหวมั้งอ่ะ โอ้โหปิงก็กิน ปิงก็กินปิงก็กินแม่ก็ปิ้ง แม่ก็
สักครู่นะคะ ขอบคุณสัญญาณ Wi-Fi ตัวเองมากนะคะช่างรวดเร็วสปื๊ดสปาจริงๆ
หมดแล้วโอ้
ขออนุญาตแชร์ตัวเองอีกหนึ่งรอบค่ะนะคะ
ค่าเทอมมาเท่าไหร่ถามมันเท่าไหร่ อ้าว คุณครูบอกว่าเท่าไหร่ล่ะ เอา จะได้รู้ว่าถามมันเท่าไหร่คุณไม่บอกให้ดี
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะรู้สิ่งนี้ชีวิตดีดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการที่เราทำไมคะกับคำพูดที่ว่าอารมณ์สร้างโลกซึ่งเราเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำงานด้วยความเครียดนะคะหรือว่าสิ่งที่มันสมควรที่จะมีความสุขแต่เราไม่มองเห็นหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่การที่ฉันจะนะคะหรือว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นตรงนี้นั่นก็คือในการลงมือทำของเราหากการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามีความทุกข์หรือในสิ่งที่เราทำนั่นคือการที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเรา ไม่ได้รักในสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นมันไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยค่ะที่เขาทำเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขารักเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญนั่นก็คือรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักเพราะฉะนั้นหากเราทำในสิ่งที่รักทำไมคะกับการที่เราทำคุณจะไม่รู้สึกเหน็ดไม่รู้สึกเหนื่อยหรือคุณจะไม่รู้สึกในการที่มันเป็นภาระหรือแต่มันทำทุกวินาทีด้วยความรักวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ก่อนเราก็คือคนหนึ่งที่ทำงานด้วยความทำไมคะด้วยความเคร่งเครียดหรือถึงขั้นคำว่าซีเรียสในการทำทุกอย่างมันจริงจังกับการใช้ชีวิตเพราะเราเคยบอกกับจิตใต้สำนึกของเราแต่ก่อนว่าหากเหงื่อฉันไม่ออกฉันคงไม่ได้เงินหรือการที่ฉันจะลุกขึ้นมาสำเร็จหรือร่ำรวยฉันต้องทำงานหนักๆเท่านั้นแต่เมื่อเราเจอกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะมันถึงบางอ้อว่าเฮ้ยการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนนั่นก็คือการที่เราเปลี่ยนจากโลกภายในของเราหรือความคิดของเราเพราะฉะนั้นความคิดกับอารมณ์ความรู้สึกของเรามันมีผลแน่ๆกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งวันนี้หากฉันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ไม่ว่าอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ฉันเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันวันนี้ฉันมีอารมณ์หรือที่ดีแน่นอนอนาคตของฉันดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกับอารมณ์ของเราเพราะแต่ก่อนค่ะเราไม่เคยรู้หรือมันไม่มีใครมาสอนเราเลยค่ะว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตหากฉันควบคุมอารมณ์ได้เท่ากับฉันทำไมคะควบคุมอนาคตของฉันได้เช่นเดียวกันเราปล่อยให้อารมณ์คือเป็นไปตาม เราไม่เคยลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์มันจริงๆเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะสิ่งแรกนั่นก็คือการที่เราต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของของเรา เราไม่สามารถจะไปชี้บังคับใครได้เลยค่ะว่าเฮ้ยเธอต้องลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันนะเพราะฉะนั้นสิ่งหรือรู้สิ่งนี้นั่นก็คือการที่เราเริ่มที่จะคิดดีคิดบวกหรือเริ่มสร้างพลังให้ตัวเองไม่ว่าจะในสิ่งที่เราพูดหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาในการพูดของเราเราเองก็คือคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยทำไมความสำเร็จมันยากแบบนี้เฮ้ยทำไมฉันคือต่างๆเราใส่ภาษาให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นคำว่ายากซึ่งแน่นอนเมื่อเราใส่ภาษาคำว่ายากให้กับตัวเองค่ะจิตใต้สำนึกของเราลึกๆซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตใต้สำนึกของเราคิดอย่างไรเราต้องดูตอนเผลอๆหรือว่าตอนที่เราทำอะไรเพลินๆหนึ่งไม่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งหรือว่าใครหลายๆคนถามว่าเป็นไงบ้างชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเราสามารถตอบออกมาได้แบบอัตโนมัติหรือเปล่าว่าเฮ้ยชีวิตฉันดีมากเลยนะแกหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่คิดบอกตัวเองว่า ก็ชีวิตของฉันก็เรื่อยๆซึ่งหากเราบอกว่าชีวิตของเราก็คือเรื่อยๆแน่นอนจิตใต้สำนึกมันฝังอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ภาษาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยทำไมชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงง่ายแบบนี้เฮ้ยทำไมทุกสิ่งทุกอย่างฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นทองเฮ้ยทำไมชีวิตของฉันรวดเร็วหรือสำเร็จง่ายไวสปื๊ดสปาร์ตทำไมเพราะเราสร้างภาษาให้กับตัวเราเพราะเราต้องการเป็นเป็นแบบนั้นแต่หลายๆคนคือแต่ก่อนเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอกภาษา กับตัวเองค่ะว่ามันสำเร็จยากเราหาเหตุผลมาว่ามันต้องมีหนึ่งมีสองมีสามเพราะฉะนั้นแน่นอนการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนอกจากอารมณ์ความรู้สึกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือความเชื่อหากวันนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับความเชื่อเพราะคนสำเร็จเขาเชื่อเสมอว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นหากเราไปถามคนที่ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือหลายๆคนอยากเป็นคนขายดีแต่เมื่อเราถามกลับไปว่าเฮ้ยขายเป็นอย่างไรบ้างเราสามารถตอบได้อัตโนมัติเลยหรือเปล่าว่าเฮ้ยฉันคือคนขายดีเพราะฉะนั้นการที่เราจะคิดว่าเฮ้ยการที่เราหรือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการหลอกตัวเองแต่ถ้าเราบอกนั่นก็คือการพูดหรือว่าสั่งให้จิตใต้สำนึกของเราจดจำแต่เรื่องแบบนั้น เราไม่ได้มองข้างหน้าหรือมองสภาพแวดล้อมแต่เราเปลี่ยนโลกภายในเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือเริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายในหรือเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดของเราซึ่งหากวันนี้เราคิดเหมือนเดิมๆแน่นอนผลลัพธ์เราต้องการผลลัพธ์หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งหากเราต้องการหรือเป็นคนร่ำรวยหรือสำเร็จตั้งแต่ก่อนเราหาวิธีการมาเองมากมายแล้วแต่มันไม่เคยทำให้เราสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการที่เราบอกตัวเองว่าฉันต้องทำงานหนักๆเท่านั้นถึงฉันจะร่ำรวยหรือฉันต้องทำงานหนักๆเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงินแน่นอนเราคือคนสั่งจิตใต้สำนึกของเราเมื่อจิตใต้สำนึกของเรารับรู้ความรู้สึกนั้นแน่นอนทำไมทุกๆอย่างเขาไม่รู้ค่ะว่าเราคือคนสั่งเพราะฉะนั้นการที่เราจะสั่งไม่ว่าจะเป็นฉันคือคนสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าฉันจะคิดอะไรสิ่งที่ฉันคิดไวกว่าที่คิดและมากกว่าที่ขอเสมอเพราะเราต้องการที่จะบอกหรือตอกย้ำจิตใต้สำนึกของเราให้มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นภาษาคำพูดอารมณ์ความรู้สึกของเราแน่นอนมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเราคือคนหนึ่งค่ะที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนจะบอกว่าทำไมครูคะหนูเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทำไมหนูไม่เห็นผลหนูถึงไม่เหตุผลเราต้องกลับไปถามตัวของเราค่ะว่าเฮ้ยเราเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราทำมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทำไมวันนี้กับการที่เริ่มไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเริ่มจากการคิดดีคิดบวกหากวันนี้เราไม่เริ่มตั้งแต่การคิดดีคิดบวกและกับเนื้อหาวันนี้นั่นก็คือทำสิ่งนี้ชีวิตดีๆแน่นอนนั่นก็คือการเริ่มจากการที่เราเปลี่ยนความคิดของเราเมื่อความคิดของเราเปลี่ยนค่ะแน่นอนทำไมคะการลงมือของเราเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันหากเราคือคนหนึ่งค่ะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งแรกนั่นก็คือคุณต้องไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะนะคะนั่นก็คือการเป็นการโปรแกรมจิตหรือว่าเป็นการเคลียร์จิตใต้สำนึกของเราเพราะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดสิ่งนั้นเรากำลังดึงดูด ไม่แปลกทำไมเรื่องราวที่เราไม่เคยปรารถนาหรือเรื่องราวที่เราไม่เคยที่จะต้องการให้มันเกิดแต่ทำไมมันเกิดกับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเรามัวแต่คิดถึงแต่สิ่งที่เราไม่ปรารถนาหรือเราไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนั้น วันนี้เมื่อเราเจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเป็นกฎระดับโลก แน่นอนค่ะ มันไม่มีใครสามารถที่จะบังคับใครได้เลยค่ะว่าเธอต้องลุกขึ้นมา คิดดีคิดบวกนะ เธอต้องคิดลุกขึ้นมา สร้างเครือข่ายหรือในเรื่องแต่การคิดแต่ในสิ่งที่เราปรารถนา เท่านั้นเพราะมันไม่มีใครสอนเรา แต่วันนี้กฎก็คือย่อมเป็นไปตามกฎ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครสิ่งแรกนั่นก็คือการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องเริ่มตั้งแต่การคิดดีคิดบวก ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉันดีมากเสมอ และเราใส่ภาษาให้จิตใต้สำนึกของเราใหม่ แต่ก่อนเราเคยบอกว่าเงินหายาก เหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงิน เราเริ่มเปลี่ยนภาษาใหม่ว่าเงินหาง่าย ฉันจีบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตของฉันสำเร็จไวสปื๊ดสปาร์ตยิ่งกว่าแสง หรือฉันสำเร็จง่ายจังวะอะไรฉันเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาตัวเองได้ ฉันเรียนรู้ได้ ซึ่งแต่ก่อนเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าทำไมมันยากจังวะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมมันยากจัง ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆ หรือเรียนรู้อะไรนิดๆหน่อยๆ เราบอกตัวเองเสมอว่าทำไมมันยากจัง ฉันทำไม่ได้หรอก เราก็คือคนหนึ่งที่เคยบอกตัวเองแบบนั้น แต่เมื่อเจอเขาเรียกว่ากฎจักรวาลและแรงดึงดูดแล้วเราเปลี่ยนภาษาพูดใหม่ทั้งหมดให้กับชีวิตของเรา เพราะเราต้องการเป็นแบบนั้น ทำไมในเมื่อกฎจักรวาลและแรงดึงดูดเกิดจากอารมณ์ความรู้สึก หากฉันจะลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉัน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือความเชื่อของเรา ซึ่งมันไม่ได้ใช้เงินในการในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลย อารมณ์ก็คืออารมณ์ของฉัน ความรู้สึกก็คือความรู้สึกของฉัน ทำไมฉันจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเริ่มตั้งแต่ตัวของเรา คือเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้ มันเปรียบเสมือนว่าคนกินเท่านั้นถึงอิ่ม คนทำเท่านั้นถึงได้ กฎก็คือเป็นไปตามกฎ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกฎจักรวาลมันคืออะไร มันมีตัวตนไหม วันนี้หากเราคือคนหนึ่งที่ต้องการเปรียบเทียบ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ ล้วนมีพลังงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ ไวไฟ สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณมือถือ หรือแม้กระทั่งการเจอกันอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือมันมีสัญญาณไม่ว่ามือของเราทำไมคะ จะไปแหย่ที่นิ้ว เราก็สามารถที่จะกระแสไฟยังสามารถที่จะดูดนิ้วหรือดูดมือของเราได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีพลังงาน แต่เราจะมองเห็นค่าหรือให้ค่าพลังงานในทุกอย่างว่าเฮ้ยเขากำลังส่งเสริมสนับสนุนฉันหรือเปล่า หรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่มองหรือไม่ให้ค่าพลังงานอะไร เมื่อเราไม่เคยที่จะขอบคุณสำนึกรู้คุณหรือให้ค่าพลังงานไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการขอบคุณ เราเองก็คือคนหนึ่งที่เกิดมาไม่เคยที่จะขอบคุณหรือว่าขอโทษตัวเองเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยทำไมตัวฉันฉันต้องขอบคุณด้วยหรอ ฉันต้องขอโทษด้วยหรอ พลังที่มันสำคัญที่สุดในการที่เราจะเดินต่อหรือในการที่เราจะไปต่อในชีวิตของเรา นั่นก็คือพลังในตัวของเรา วันนี้กับการสร้างขุมพลังในตัวของเราไม่ว่าจะเป็นการบอกรักขอบคุณ เริ่มตั้งแต่การขอบคุณบอกรักตัวของเรา เริ่มแผ่ออกไปยัง ยังทุกสรรพสิ่งที่อยู่ข้างเราไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งที่ที่อยู่เราอยู่อาศัย หากวันนี้เราไม่เคยสำนึกรู้คุณ หรือเราหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันมีจริงด้วยหรอสิ่งที่อยู่หรือว่าพลังงาน ทุกสิ่งย่อมมีพลังงานค่ะ เมื่อเราเห็นค่า หรือให้ค่าพลังงานกับทุกสิ่ง นั่นคือเขาส่งเสริมสนับสนุนเรา หากวันนี้เรามองไม่เห็นคุณค่าหรือค่าพลังงาน และใครจะส่งเสริมสนับสนุนเรา วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเริ่มใช้คำว่าขอบคุณบอกรักกตัญญู ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับตนเอง สำนึกรู้คุณในทุกสรรพสิ่ง สำนึกรู้คุณออกไปยังจักรวาลแห่งนี้ หากเราคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะคำว่าขอบคุณเปรียบเสมือนว่าเราได้รับสิ่งนั้นมันมาแล้ว ยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่สิ่งนั้นก็คือย่อมขยาย เราย่อมดึงดูดเรื่องราวที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายๆสบายๆ หากวันนี้เราจะเช็คตัวเองได้อย่างไรว่าคำพูดอะไรวันนี้เราสามารถตอบตัวเองได้ไหมว่าเราบอกข้อดีในตัวของเราอะไรได้บ้าง ซึ่งแต่ก่อนเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่ไม่สามารถบอกข้อดีของตัวของเราได้เลยค่ะว่าฉันมีข้อดีอะไรหรือฉันมีความดีอะไร แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากการฝึก ฝึกสร้างความโชคดีให้กับตัวเอง ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ เราบอกตัวเองเสมอว่าเฮ้ยโชคดีจังเลย วันนี้ฉันยังมีลมหายใจโชคดีจังเลยที่วันนี้ฉันยังได้มาส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน โดยที่มันเกิดจากการที่เราทำไมคะ เริ่มที่จะรู้สึกหรือว่าสร้างพลังความโชคดีให้กับตัวเอง สิ่งที่มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็วค่ะ นั่นก็คือพลังคำพูดที่มันให้กับตัวของเราก่อน เราเคยเชื่อคนอื่นทั้งหมดว่าเฮ้ยเขาเก่งจังเขาทำได้ แต่คนคนหนึ่งเราเชื่อทุกคนแต่เราไม่เคยเชื่อมั่นในตัวของเราค่ะว่าเราสามารถที่จะเป็นมันได้ เพราะฉะนั้นภาษาพลังคำพูดที่มันให้กับตัวเรา เราบอกตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ยเมื่อมีมนุษย์คนหนึ่งทำได้ เราก็คือคนหนึ่งที่ทำได้ เมื่อมีคนหนึ่งที่สำเร็จได้ ฉันก็คือคนหนึ่งที่สำเร็จได้ เช่นเช่นเดียวกัน พลังคำพูดพวกนี้ มันสร้างพลังในการไปต่อของเราในทุกๆวันค่ะ วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จ หรือว่าทำทุกอย่างแต่ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลยเราเองก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนที่ขยันมากๆ แต่เมื่อความขยันของเราเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่า เราใส่แต่พลังงานด้านลบให้จิตใต้สำนึกของเรา ไม่ว่าเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงิน ฉันต้องทำงานหนักๆเท่านั้น ถึงฉันจะได้เงิน ฉันต้องนอนน้อยๆทำงานเยอะๆ ฉันถึงจะเป็นคนร่ำรวยหรือสำเร็จได้แต่เมื่อเจอทางลัดนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ทุกๆวันในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เฮ้ยมันทำไมมันง่ายแบบนี้ ชีวิตฉันทำไมเปลี่ยนแปลงง่ายแบบนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มที่จะเกิดจากการที่เราเปลี่ยนโลกภายใน เพราะฉะนั้นโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก หากวันนี้เราคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องไปเรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เพื่อเป็นการโปรแกรมจิตของเรา และที่สำคัญจงอนุญาตตัวของเราให้ตื่นรู้ จงอนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเรียนรู้ บอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาตัวเองได้ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่พูดหรือให้พลัง เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้กฎจักรวาลและแรงดูดว่าเราจะเป็นไปตามที่เราพูด เราจะเป็นไปตามที่เรารู้สึกนึกคิดและอะไรที่เรากำลังคุ้นคิดรู้สึกซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ สิ่งนั้นเรากำลังถูกดึงดูดมาหาหรือในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นแบบนี้นั่นคือ ชีวิตของเรา เราคือคนกำหนดเราก็คือคนหนึ่งที่ดึงดูดเรื่องราวทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ คุณยังไม่ต้องเชื่อ แต่คุณต้องไปลองพิสูจน์ด้วยตัวของคุณค่ะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเราทุกๆอย่าง หากวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเจอแล้วทางลัดทางรอดในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันเจอแล้วกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนเราคิดอย่างไร เรากระโดดตึก เราก็ย่อมตกตึก เราคิดแบบไหน เราก็ได้แบบนั้น และเราจะทำอย่างไร หรือใช้กฎแรงดึงดูดแบบนี้อย่างไร ให้ทันคนกับคนที่ฉันรัก เพราะฉะนั้นเราต้องตอบบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันสำเร็จไว รวดเร็ว สปื๊ดสปาร์ตยิ่งกว่าแสง ฉันสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะเราต้องการที่จะตอกย้ำแต่ด้านดี ว่าฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆ เพราะเราต้องการคำว่าง่ายๆสบายๆ เพราะแต่ก่อนเราเองก็คือคนหนึ่งที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยากจัง ทำไมฉันทำอะไรก็ยากแบบนี้ เพราะฉะนั้นภาษาที่เราพูดสำคัญมากๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรามีมันสมองสุดอัจฉริยะค่ะ เราสามารถตอบตัวเองได้วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่าย ใส่ค่าพลังงานหรือภาษาในการพูดของเราในคำว่าง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆสำหรับเพจนี้ยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ เรื่องราวดีๆค่ะ อาจจะสว่างบ้างแจ้งบ้างนะคะ มองเห็นใครบ้างทักใครบ้างต้องกราบขออภัยด้วยค่ะนะคะ แต่นาเชื่อเหลือเกินว่าพลังคำพูดหรือเสียงที่ส่งออกไปให้กับผู้คนตรงนี้ คุณได้ยินอย่างชัดอย่างแน่นอน ถึงแม้ภาพมันอาจจะมืดหรือเบลอบ้างนะคะต้องสวัสดีนะคะวันวาเลนไทน์สำหรับทุกๆคนด้วย คลิปนี้นะคงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คงต้องลากันแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ทักใครเห็นใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ